เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย อร่อย ไข่แดงปนไข่เค็มก๋วยเตี๋ยวผัดปูถุงละ20
คลิปนี้มีหลายช่วงเวลาในการถ่ายเพราะวันที่ไปมีทั้งฝนตกแล้วก็ร้านปิดทำให้เราต้องไปถ่ายหลายครั้งเสื้อผ้าก็อาจจะไม่เหมือนกัน แต่เราก็เก็บร้านให้ได้มากที่สุดเพื่อมาฝากทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงกลับจันทร์วันนี้เราก็กลับมาที่บ้านที่จันทบุรีเนอะแต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินที่ตลาดน้ำพุไปหาของอร่อยอร่อยกินกันที่ตลาดน้ำพุเนอะก็เดี๋ยวถ้ายังไงเราไปเจอกันที่ตลาดน้ำพุนะคะขับรถไปกันก่อน ไปทุกคน
ร้านที่เรากินเป็นประจำเวลาเรามาตลาดน้ำพุ นี่ทุกคนได้มาแล้ว ลองกินไส้กรอกแดง อร่อย ไปกันต่อ
ตลาดน้ำพุถือว่าเป็นสตรีทฟู้ดตอนเย็นของคนจันทร์เลย ถ้าเกิดว่าอยากจะมาแล้วได้ของกินเยอะๆนะ ต้องมาตั้งแต่ 5 โมงเป็นต้นไป ก็จะขายถึงนู่นเลยประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วแต่ร้าน แล้วตลาดน้ำพุเนี่ยก็ไม่ได้ขายแค่เฉพาะตรงลานหน้าน้ำพุนะ มันยังขายยาวไปจนถึงนู่นเลย ตรงจันทบุรีพลาซ่าเก่าหรือว่าปัจจุบันก็คือยิ่งใหญ่เซ็นเตอร์ ที่นี่มีของกินเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคาวทั้งหวานทั้งผลไม้ทั้งผัก หรือจะเป็นดอกไม้ไหว้พระคือมีครบเลยที่นี่ แล้วก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวผัดปูที่เลื่องชื่อของเมืองจันทร์ด้วย เวลามาตลาดน้ำพุที่ไรนะแบบอยากกินทุกร้านเลยไอ้นั่นก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินแล้วก็มีร้านหมูปิ้งที่แบบว่าเราอะชอบมาซื้อ เพราะว่าเขาจะเป็นแบบหมูปิ้งจริงๆอะทุกคนมันไม่ใช่แบบหมูปิ้งที่แบบว่าไปผสมไปบดไปอะไรแบบเนี้ย
ขนมไข่เต่า ชิมได้เลยนะคะ
ร้านนี้ก็จะเป็นร้านน้ำปั่นยอดฮิตเลยทุกคนก็คือเราซื้อตั้งแต่ถุงละ10 บาทจนตอนนี้ขึ้นเป็นถุงละ20และคืออร่อยไม่เปลี่ยนแปลงไปกี่ครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิม
นี่ถุงละ20อันเนี้ยกินแต่เด็กไปจะไปร้านอื่นต่อ นอกจากตรงตลาดน้ำพุแล้วนะทุกคนก็จะมี ตรงที่เลยที่จอดรถของนายอาร์มอ่ะเลยที่จอดรถรถเหลืองนายอาร์มอ่ะเนี่ยพอเดินเลี้ยวทางมาทางซ้ายใช่ปะที่ไปทางจันทบุรีพลาซ่าเก่าถ้าคนจันทร์เขาก็จะรู้จักเนอะจันทบุรีพลาซ่าเก่าเนี่ยก็จะมีแบบเป็นของขายอย่างเงี้ยทุกคนแบบเยอะแยะละลานตามากทั้งสองฝั่งข้างทางเลยทุกคน อันนี้ก็อร่อยทุกคนเป็นร้านรัดหน้า ร้านนี้คนก็เยอะทุกคน ไซยา ของเยอะมาก เฮ้ยมีขนมโป้งเหน่งด้วย มีขนมโป้งเหน่งด้วยเนี่ยทุกคนเขาก็จะแบบขายตามริมถนนอย่างนี้นะแบบว่านอกจากของกินแล้วก็จะแบบมีพวงมาลัยมีอะไรคือของเยอะอะแบบเดินกันเพลินๆเลยอะ นี่ขนาดแบบฝนตกนะยังแบบ อยากกินข้าวเหนียวมะม่วง ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงกลับไปได้ปะ เยอะแยะมาก ก่อนอะตรงเนี้ยจะเป็นจันทบุรีพลาซ่าแต่ว่าตอนเนี้ยเขาก็เปลี่ยนเป็นยิ่งใหญ่เซ็นเตอร์แหละ
ตรงโซนยิ่งใหญ่เซ็นเตอร์ตรงเนี้ยของก็จะขายเยอะมาก ของตรงเนี้ยจะขายเยอะกว่าตรงหน้าตลาดน้ำพุแล้วก็จะมีของให้เลือกหลากหลายมาก แต่ว่าเมื่อเวลาเรามาตลาดน้ำพุแล้วเนาะเราก็จะเดินยาวมาเรื่อยๆมาถึงตรงนี้เลยเรียกได้ว่าเป็นแหล่งสตรีทฟู้ดของเมืองจันทร์ที่แท้จริง เพราะก็จะมีทั้งแบบซื้อกลับแล้วก็นั่งกินที่ร้านได้ด้วย ใครมาเดินที่เนี่ยต้องเตรียมกระเพาะมาเยอะๆนะ เพราะว่าของกินเนี่ยกวักมือเรียกตลอดเลย
อันนี้เป็นร้านเนื้อย่าง
อะไรนะจ๊ะ เนื้อวัวเรานมเนื้อไส้ขีดละ75เป็นตับกับหมูขีดละ60จ้า
ชิมเนื้อปูไอยชิมเนื้อย่างอ่ะ อร่อย อร่อย คนขายชิมนะให้คนขายชิม มันก็แบบ ติดเค็มๆหน่อยอะคือถ้ากินกับข้าวเหนียวอะอร่อย อร่อยเลยไป เขามีน้ำจิ้มให้ด้วย อร่อย น่ะฝั่งตรงข้ามก็จะมีของขายเยอะ เนื้อเขาอร่อยนะแบบเค็มๆดีอะเออ แต่ว่าถ้ากินกับข้าวหรือข้าวเหนียวนะแบบน่าจะ work มาก อร่อยอร่อย แวะซื้อก๋วยเตี๋ยวผัดปูกันทุกคน เอาถุงเล็กถุงหนึ่งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวผัดปู ไปกันต่อนี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ เอา30
ผสมกันไหมคะหวาน
ผสมกันได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ของกินมันเยอะมากจริงๆเลยทุกคน นี่ยังไม่ถึงหน้าตลาดน้ำพุเลยนะปะเราต้องไปหน้าตลาดน้ำพุกันบ้างแล้ว ก็ตรงหน้าตลาดน้ำพุเนอะเขาก็จะแบบมีของขายเยอะมาก ทั้งแบบพวกก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวต้มอะไรพวกเนี้ยอาหารตามสั่งอะไรเขาก็มีนะ
เอา5 ลูก แล้วก็เอา หม้อแกง
แล้วยิ่งมาเดินกันหลายคนนะซื้อสนุกมากเพราะว่ามันได้ซื้อหลายอย่างแล้วก็ซื้อไปใช่ปะก็ไปแบ่งกันกินเอาไปแบ่งกันชิมคือแบบมันได้ชิมหลายร้านเลยไงแล้วก็มีอีกร้านหนึ่งถ้ามาตลาดน้ำพุห้ามพลาดก็คือร้านข้าวต้มข้าวต้มร้านนี้อร่อยมากคือมาทุกครั้งกินทุกครั้งซื้อทุกครั้งแล้วเท่าที่กินนะอร่อยทุกเมนูแต่มันยังไม่บดเนี่ยมันคือหมึกบดชุบน้ำจิ้มอันเนี้ยเขาก็จะเอาหมึกไปย่างแล้วก็เอามาบดแล้วก็จะเอาไปชุบน้ำจิ้มใหม่อีกหนึ่งครั้งแล้วก็เอามาย่างใหม่อีกหนึ่งรอบทุกคนคือแบบอร่อยมากๆแล้วเขาก็จะแบบว่ามีโรยถั่วโรยอะไรด้วยนะอันเนี้ยของแรเลยใครมาต้องมากินให้ได้นะแล้วก็ยังมีร้านอื่นๆให้เลือกอีกหลายร้านเลยแล้วก็มีร้านไอติมปันปันอันเนี้ยก็คืออยู่คู่ตลาดน้ำพุมานานมากๆใครที่มาเดินหน้าตลาดน้ำพุนะแล้วได้เดินยาวไปถึงยิ่งใหญ่เซ็นเตอร์นะรับรองว่าได้ของติดไม้ติดมือกลับมาแน่นอนพร้อมอิ่มพุงกางเลยทุกคนสำหรับตลาดน้ำพุคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้ว ยังไม่จบทุกคนเราจะพาทุกคนไปอีกหนึ่งร้านก็คือร้านข้าวต้มตากสิน
อันนี้อีกหนึ่งร้านที่จะพามา ก็คือ ร้านข้าวต้มหน้าตักสิน เขาเรียกข้าวต้มอะไรนะแม่ เขาเรียกข้าวต้มตักสิน อันนี้ พาให้คนท้องถิ่นเป็นคนพามา ให้คนท้องถิ่นคนพามา ก็คือแม่เราเอง ยำไข่แดงไข่เค็ม แล้วก็นี่ไงปลาเค็มเอาไหม
ไข่แดงปนไข่เค็ม
ไข่แดงปนไข่เค็ม
ใส่ถุงมียำ
แม่เอาต้มจับฉ่ายถุงแล้ว
แล้วก็ผัดผักบุ้ง
ใส่หมูไหมจ๊ะ
ผักบุ้งหมูกรอบ
กินไม่เอา
ไข่แดงปนไข่
เขาอะไรอะยำใช่ไหม
หมูหวานไม่เอาเลยจ้ามีนะจ๊ะ
ปลาเค็มชิ้น
แล้วก็เอาปลาเค็มอันนี้ชิ้นหนึ่งแล้วก็นี่เลยทุกคนก็จะมีเป็นพวกแบบ อันนี้เป็นไส้พะโล้ต้มเนี่ยแล้วก็พวกต้มจืดต่างๆนานา แล้วถ้าเป็นแบบพวกแบบเมนูข้าวต้มใช่ป่ะที่เป็นตามสั่งอ่ะก็สามารถสั่งดีเขาก็จะมีแบบคนผัดให้ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับ จดหมายเหตุแห่งชาติฝั่งนู้น คือถ้าบอกว่าข้าวต้มตักสินอ่ะทุกคนจะรู้จักหมด อยู่ข้างๆกับอันเนี้ยอเนกประสงค์ที่เขาเล่นกีฬากันตรงนี้แหละเมนูน่ากินมากทุกเมนู เราสั่งก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยถ้าใครดูผ่าน Facebook ก็อย่าลืมไปกดติดตามที่หน้าเพจ Facebook ของเราด้วยหรือว่าจะดูความเคลื่อนไหวผ่าน IG หรือจะไปดูคลิปสั้นที่ช่อง TikTok ก็ได้